ถ่ายมั่วๆไม่ได้โชว์นานนะครับผม
เดียว
อื้อหือ
เที่ยว
เป็นเนื้อสวรรค์มากครับผม
แต่คนสิเจ็บหน่อยเจ็บหลาย ลุก บางคนต้องถูกแขน
หนุ่มเลย
มันแรงไปฝนตก แต่มันลมมันแรง
ที่บ้านเจ้า คือ ยูเทิร์น ยูเทิร์นน่ะบ่ได้นับ อันซอยอันใกล้อัน ร้านเดี๋ยวมีเส้นไปว่า
ต้นกรุงยักษ์ ลูกค้าเพียบเลย คนเยอะเลย ไอ้วางโชว์เป็นถ้วยหนึ่งเลย <laughs> หายากครับผมโอ้โห ก้อยกับมีทาง แค่พริกผัดต้องเลยนะครับ พริกนี่ไหม กระเทียมดีๆครับนี่
แดง
รถแดง
เดี๋ยวลองท้องก่อน
รถยังรถ
ตู้รถตู้เนี่ย
สวัสดีครับผม มาครับโอ้โหผักแพรวอย่างเดียวอยู่นี่
วนมันลง
หนุ่มเลย
มันแรงไปฝนตก แต่มันลมมันแรง มันเล่นมา เล่นมันแรง แรง ฝนออกกัน
คนมาไม่รู้บ้านนั่นไหนเฮ็ดอีหยังเลย
แรงไปเนี่ยไงปิดมาลมแบบ
ก่อนเหลือง
ขับ
แซ่บมาก
ขับรถ
อร่อยอย่างมากมวยมโหสม สิบปีครับ
โรงเรียนน่ะ
วันนั้นรถ อัน ที่บ้านเจ้า คือ ยูเทิร์น ยูเทิร์นน่ะบ่ได้นับ อันซอยอันใกล้อันร้านเดี๋ยวมีเส้นไปว่า ลงไปจะอยู่เดี๋ยวไปทางแม่เราเลาะบ้านสวนน่ะเราเลาะ
โรงเรียนโรงเรียนน่ะบ้านถนน
บ้านคนใหญ่นี่
เดียว
แค่คนเดียว
ผมเนาะ
ทางถนนย่อยนั่นเด้
เรื่องใดสงกรานต์ว่าหั่น
โอ้ย
อืม
อย่ามาว่าว่าอย่ามาถามเรื่องสงกรานต์เด้อ
เนาะ ผมว่าโอ้ยลิตนซุมไทยแพ้เด้บาดนี้ว่า
ลุกคักลุกแน่
เนาะ
บ่ลุกพูดละหน่อยเด้
จังว่านั่นล่ะผม
นั่งดีๆกูหาเงินกินไป
เนาะผมกับเมียก็
จังไดจังว่าไปอันนั้นเนาะ
ก็โสกันอยู่ที่ว่าสิไปลงทุนขายของอยู่แพ้นำบ่
บ่บ่บ่
บาดนี้ มันเป็นลักษณะเป็นเรื่องนี่ก็มาเนาะโอ้ย
คนก็บอกตัวดีเนาะ
ครับคนก็เว้าไปทั่วทีปบัดนี้
ยังนั่งยังนั่งที่บางนั่งมันก็อยากตาย
เริ่มครับ
มันก็ส่วนของมันน่ะแหม
เออมันส่วนของมัน
โอ้ยมันไปตายประจวบเหมาะเจาะกับช่วงเทศกาล
มันก็ประจวบเหมาะกับคนสิเล่นน้ำพอดี
เออมัน มันจะไปช่วงนั้นละมันอยากกินเหล้าเนาะมันยังผิดกันกับแม่
ครับ
ลูกยายอันนั้นบ่ยายยายหยังบ่
ไอ้หนอง
อื้อหือเกิดมา
ยายหน่อย
เขาว่า
นี่เนาะ ปีนี้นะ
เสียเพิ่นลงมา
ได้เนื้อสวรรค์มาครับผม
แล้วแต่คนสิเจ็บหน่อยเจ็บหลาย
โอ
ปีนี้
้
อื้อหือ
บ่มีได้ปีกายนี่ได้
เนาะ แม่น
เก็บเก็บสุไล
<laughs> ว่าขาดทุนมันเสียว่า
ปีนี้ดีนะ
บ่เศร้าเลย
ยายแกบ่ลง
ครับ
เอา อัน
ลงแปดหมื่นแหม
มาแล้วครับผม
ได้ขึ้นเลย
นั่นแล้ว
ได้ของฟรี
ใส่กับโคคนแดดเดียว
ตึกแพ้ได้ฟรีแหมแต่ปีนี้บ่ได้หยัง ลุก บางคนต้องเป็นแสนโอ้
อื้อหือ
ลงทุนแสนแปดบ่ได้หยังคืนเลย
อืม
มันเป็นอะไรเป็นตัวเลขแต่ได้ตัวเลข
ครับ
บ่ได้เงินมาเสีย
อะไรเรื่องนี้
ไป
แบบว่า
ยัง
ขายแค่สองหลังได้ตังค์
เห็นผู้ดีครับสำเนียง
เออ
<laughs> จากม่อมเบิด ครับ อื้อหือ เนื้อสวน เงา อื้อหือ เบิ้งขาวๆครับ ครับมันแดงๆให้ดู
บ่จ่ายแหมสิหนีเสยแหมปลาเฮามัน
แดงไปเลยครับผมกิมจิ
ยังว่าล่ะ
อื้อหือ แดงเหมือนกิมจิเลยเวลา ทำให้ตายมั่วๆไม่ได้โชว์นานนะครับผม อื้อหือ รู้สึกเนื้อดีมากเลย ฟูออกมา เคี่ยวไปฟูออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ ผักเรา ถั่วดินที่ดีครับผม เนื้อยังเต็มเลย หวาน แซ่บมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับ ซุปดีเนื้อดีครับรับประกันเลยฝีมือ ต้องให้ สุดเลยครับ นี่ครับ